การเลือกตั้งท้องถิ่นวันนี้นี่มีการเตรียมยังไงไว้บ้างแล้วคะ เลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ
เขาคงนะก็คงจะเป็น ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมให้ทาง ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ค่ะ
ได้หารือไม่เป็นทางการกับทาง คุณจรุงวิทย์แล้วในสัปดาห์นี้นะ
ค่ะ
ก็แผนการก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นการหารือเป็นทางการแล้วก็แถลงข่าวเรื่องของการ เลือกตั้ง นะ ในสัปดาห์หน้า
ตอนนี้ถือว่าความพร้อมทุกอย่างก็เริ่มที่จะลงตัวแล้วใช่ไหมคะท่านรัฐมนตรีคะ
ก็มีงบเรื่องงบประมาณ ผมให้เขาทุกอปท.อันนี้นะ
ค่ะ
คือเราทราบว่าเขาตั้งแล้ว เขาตั้งงบไว้หมดแล้วแต่มันต้องถามเป็นทางการไป ผมจะได้คำตอบกลับมาจากทุกๆอปท.ทั้งหมดเลยเนี่ยในสัปดาห์นี้นะ ก็คงจะสัปดาห์หน้าคงจะเป็น ช่วงของการหารือ สัปดาห์หน้าคือประมาณที่อะไรวะ
20
ประเภทแรก
28 เริ่มวันจันทร์
มันอาจจะงั้นอาจจะเป็น
สัปดาห์นี้
สัปดาห์แรกของเดือนตุลา
ของเดือนตุลา
เดือนตุลา
ผมต้องการคำตอบนี้ก่อน ว่า เขาตั้งหมดแล้วผมเช็คตรวจสอบแล้วเขาตั้งงบประมาณหมดแล้วตอนนี้เราก็ต้องถามเป็นทางการไปว่า มีความพร้อมเท่าไหร่ยังไงนะ ก็คงจะเรียบร้อยนะสรุปแล้วคือมีเลือกตั้งแน่นอน
ประเภทแรกที่จะเลือกตั้งจะเป็นแบบไหนก่อนคะ
ตามที่ท่านรัฐมนตรี อันนี้ขอให้เป็นครม.ดีกว่ามั้งนะเพราะว่า
ค่ะ
ผมไปพูดก็คงจะไม่ดีเพราะว่าอยู่ที่ครม.จะ ตัดสินใจว่าจะเลือก องค์กรปกครองท้องถิ่นรูปแบบใดก่อน
แต่ในเบื้องต้นการแบ่งเขตในส่วนของอบจหรือท้องถิ่นนี่รวมถึงการแบ่งเขตการสำรวจประชากรนี่เสร็จสิ้นหมดเรียบร้อย
เรื่องของแบ่งเขตต้องเป็นเรื่องของกกต.นะอย่าให้ผมไปตอบมันเคยมีเรื่องแล้วอย่าให้ผมตอบแทนเลย นะทางกกต.เป็นคนแบ่ง ก็มีจริงๆก็มีปัญหาอันเนื่องมาจากมหาดไทย ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาเลยแต่คราวนี้มีการร้องเรียนมา 2-3 แห่ง ว่าเขาเนี่ย น่าจะอยู่อปท.นี้ทำไมอยู่อปท.นี้ แล้วกำลังตรวจสอบก็สัปดาห์นี้เช่นเดียวกันผมต้องการ ให้จบสิ้นในสัปดาห์นี้เพื่อจะได้ ยืนยันกัน ในที่ประชุมของเรากับกกต.นะ ก็คงจะหมดปัญหาละเอาตามทะเบียน เอาง่ายๆเอาตามทะเบียนบ้าน
อ๋อ
ทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนก็ว่าไปตามนั้นนะที่เขายุตินะ วันอาทิตย์นี้ก็คงจะ เคลียร์เรื่องนี้หมดทั้งสองเรื่อง แต่มีนิดเดียวนะมีไม่เป็นหมู่บ้าน แห่งสองแห่งคงไม่มากนะในจำนวนทั้งหมดนะ
อาทิตย์หน้าน่าจะแถลงข่าวได้เมื่อไหร่คะ
ที่คาดไว้คือจะหารือกันว่าเหมาะสมไหมต้นเดือนสัปดาห์แรกต้นเดือนเลย ต้นเดือนเลยนะ
หลังจากนั้นกกตจะมีหน้าที่ในการเสนอคณะรัฐมนตรีใช่ไหมคะเรื่องของวัน
ไหนนะ อ๋อพอแถลงทางการแล้วก็ทำเรื่องเข้าครม.เลย ทำเรื่องเข้าครม.เลย
ขอบคุณค่ะ
โอเคสู่เราก็ไม่เหมือนกันนะ ที่นี่ไม่มีปัญหา
หลังไม่ตรง นู้นมุมไม่ได้คนเลย ที่เป็นข่าว